สวัสดีครับ ผมชื่อ Docter Strange ครับผมอ่าเห็นหน้าตาของผมเปลี่ยนไปใช่ไหมครับ ผมลืมกินยาเขย่าขวดนะครับ ผมเลยหัวล้านอ่าและตอนนี้ผมก็จะไปรับยอดยาหยีของกับผมนะครับอ่ามีนัดกินข้าวด้วยสิ โอ้โห และตอนนี้รถของผมเท่ไหมครับอ่าเราจะขับรถของ เราเนี่ยแหละ เป็นไง สุดเท่เลยละสิ นอนนะนอน จะถึงไหมเนี่ย ยอดยาหยีต้องรอแล้ว ต้องด่าฉันแน่ๆเลยเอียดโอ้ขอโทษครับ จะไปตายหรือไง โอ้โห เปรี้ยวเหรอแหมโชว์นิ้วกลาง โอ้โห ว่าเราจะให้เราไปตาย นี่เราต้องไปเคลียร์หน่อยซะแล้วมันนี่ ไอ้เจ้าดำ นี่ นี่กระโดดรถ โอ้โห เพื่อจะมาเคลียร์ อ๋อ อยากตายสมน้ำหน้า ลาก่อน บ๊ายบาย โอ้โห ไม่ได้ไม่ได้ จะต้องไปเคลียร์ อืม ไม่ยอมละ ไม่ไปกงไปกินละข้าว นี่ไปเคลียร์ไอ้ดำ อืม ต้องลากมากระตืบซะหน่อยแล้ว โอ้โห รู้สึกว่าชน อ้าว เฮ้ย นี่ไม่ใช่ไอ้ดำนี่นา ก็ใช่นะเซ่ แหลกเลยรถ โอ้โห หมดกันความสวยของรถฉัน มีรถใหม่ไหมเนี่ย โอ้โห เทิร์นได้ไหมเนี่ย โอ้โห ไม่ไหวละ อ่า มาใหม่ นอนนะนอน รู้สึกว่า จะไปไกลแล้วแฮะ รู้สึกจะทันไหมเนี่ย ไม่ทันแน่ๆเลย โอ้โห รู้สึกว่ารถถูกเหยียบ อ้า ขับรถภาษาอะไรเลนคนนะเนี่ย โอ้โห ตายคาที่ เออ รับไม่ทัน หลังจากที่ผมประสบอุบัติเหตุไป ก็ทำให้ผมเนี่ยต้องสูญเสียมือทั้งสองข้างไป ฮ่าอย่างนี้ผมก็จะอดใช้มือทั้งสองข้างทำงานอดิเรกนะสิ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเมย์อีกครั้งนะคะ วันนี้อยู่กับเมย์ในเกม GTA V นะคะ และวันนี้นะคะเมย์ก็มาเล่นตัว Docter Strange ซึ่งตัวละครตัวนี้จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไปดูเมย์เล่นกันเลยค่ะ โอเค ผมก็ได้ฝึกวิชาเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะโชว์ความสามารถให้ดู และตอนนี้ผมก็จะไปหายอดยาหยีที่ในเมือง อ่า และรู้สึกว่าที่เนี่ยเป็นภูเขาที่ถูกทิ้ง ที่ผมเนี่ยถูกทิ้งมาฝึกวิชาที่นี่ อ่า และตอนนี้ผมก็จะกลับไปเมืองไปหายอดยาหยีของผม นัดสาวเอาไว้ชวบนี่ อ่า อันนี้ก็คือ skill ของผมนะครับ โอ้โห เป็นยังไง พุ่งไปเลยยาฮู นี่ไม่ต้องใช้เครื่องบิน เราก็บินได้ ฟิวตอนนี้ผมก็มาถึงบนถนนแล้ว และกำลังที่จะไปหายอดยาหยี อ่า อันนี้นะคะก็จะเป็น mod นะคะ อันนี้เมย์ก็มาเล่น mod Docter Strange โอเค แล้ว mod นี้นะคะก็รู้สึกว่าไม่มีพลังนะ เมย์ก็เลยยืมพลังของ mod อื่นมาใช้ก่อนนะคะ อ่า และตอนนี้เมย์กำลังที่จะทดลองใช้พลังนะคะ นี่เป็นไงยกเลย ฟิวโอ้ยรถลอยได้อะทำยังไงพวกเรา โอ้โห กระจุยเลย อือหือดูพลังของเมย์ โอ้โห เฮ้ย ทำยังไงดี โอ้โห รู้สึกว่าเรานี่ ต่อไปเราก็ใช้พลังต่อเลยนะคะ นี่ไง ฟิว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 เป็นไง อันนี้ก็จะปล่อยกระแสไฟฟ้านะคะผลักนะคะ ให้รถนี่ถอยห่างออกไป วืดเฮ้ยรถฉันทรงตัวไม่อยู่อ่ะ โอ้โห ไปเลนนู้นเลยทำไงดี อ่า และต่อไปนะคะ เดี๋ยวเมย์จะดึงรถนะคะ เข้ามานะคะอืส อ้าว เฮ้ย ไม่ดึงแฮะ เอาใหม่อืสนี่ ถอยหลัง อูดนี่ โอ้โห ฟืดเฮ้ย รถ รถ โอ้โห สปอร์ต สปอร์ต นี่ โอ้โห สปอร์ต ยอดยาหยี อ้าว พังแล้ว <laughs> จะไปรับยอดยาหยีซะหน่อย โอ้ พังซะแล้ว อ่า ต่อไป โอ้โห รู้สึกว่าระเบิดเลยแฮะ รู้สึกว่า พลังของเรานี่แบบว่าโหดมาก ต่อไป พลังนี้เลย ระเบิด อ้าว ไม่ระเบิดแฮะ เอาใหม่ ฟิว ระเบิด ตูม โอ้โห เป็นไง โอ้ อะไรเนี่ย โอ้โห เราก็แบบว่า เฮ้ย พวกเราเป็นหน่วยกู้ภัยอะดับเพลิงกันเร็ว นี่ไฟตรงนี้ก็มี โอ้ฉันดับก่อนนะ โอ้โห รู้สึกว่าหวัดดี เกิดอะไรขึ้นน่ะ ผมช่วยไหมครับ ตอนเนี้ยเกิดภัยพิบัติแล้ว ดูสิ โอ้โห ใครก็ไม่รู้ทำเรื่องไม่ดีดูสิรถสปอร์ต โอ้โห รถสปอร์ตของเราพังยับเยินแล้วดูคนดิ โอ้ไม่เลยอะเราไม่ได้ตั้งใจเราไม่ได้เป็นคนทำนะคะ เมื่อกี้นี้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงเกิดขึ้นนะคะ ทั้งๆที่เราไม่ได้เป็นคนทำนะ โอเค และตอนนี้เดี๋ยวเราก็ไปรับ ยอดยาหยีของเราดีกว่า หารถสปอร์ตสักคันหนึ่ง รถสปอร์ตอยู่ไหน อือนี่ เฮ้ย ไฟลนกดอ้อ ทำไงดีถูกเผา โอ้โห โอ้โห เรา เรา เราไม่ได้ทำร้าย เราอยากจะไปช่วย นี่แน่ รถทำพิษให้คนนี่บาดเจ็บ โอเค เราก็พัง เอื้อโอ้โห เกิดก่อการร้าย นี่ โอ้โห เราถูกชก อือหือ ไอคนนี้จะชกฉันเหรอนี่นะช็อตเลยช็อตเออตายซะแล้วมาชกเราไม่รู้ซะแล้วเราเป็นใครเราเป็น Docter Strange นะ จะบอกให้หาจะสู้เหรอจะเอาอะไรมาดับเฮ้ยอย่ามายุ่งกับฉันจะเป่านะจะบอกให้ฉันมีที่ดับเพลิงนะจะบอกให้มาดิมาดิ ดับเพลิงฉันเหรอนี่นะกระจุยโอ้โห รู้สึกว่าพลังของเรานี่แบบว่าเยอะเหลือเกินนะคะโอเค นี่นะ นี่คือการ ทำลายล้าง อะโชโอ้โหกระเด็นเอื้อโอ้ก่อการร้ายอุ้ยรถสปอร์ต ยกรถเลยยกรถมานี่อ่าแล้วเราก็ไปเลยฟริวเออเอ้ยพวกเราตายแน่เลยเจอก่อการร้าย อะไร เราก็ไปต่อเลยนะคะอ่ารู้สึกว่าเรานี่ต้องหารถสปอร์ตสักคันไปรับยอดยาหยีนี่ไม่ใช่รถคันนี้อุ้ย รู้สึกเซ็ง อ่า รู้สึกต้องไปที่ไหนละนี่แน่พังรถเลย โอ้โห ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบพลังของผมนี่พลังต่อยทะลุมิติอ่าอะโชโอ้โหเป็นยังไง อ๋อเราสวยโดนซะแล้วอะโชโอ้โหอ้าอย่าทำฉันเลยอะเชโอ้โห รถพี่สวยดิโอ้โหกันคนกระเด็นเลยอะโชนี่เฮ้ยไม่เห็นแล้วไงถอยไปโอ้โหรู้สึกว่าที่นี่แบบว่าอือหือ มีแต่รถที่ทำให้เรานี่นะขัดขวางความรักเป็นรับยอดยาหยีของฉันนี่มอไซค์เอาไม่โดน <laughs> ฉันไปก่อนนะบ๊ายบายโอ้โหไม่โดนแฮะโอ้โหมอไซค์รอดอือหือรู้สึกว่าหมัดพลังทะลุมิติของเรานี่ใช้การไม่ได้อะโชโอ้ ตูมโอ้โหเฮ้ย ก่อการร้ายบุกโลกพวกเราชนเลยจะชนฉันเหรอจะชนฉันเหรอจะชนฉันเหรอเจอหมัดมรณะนี่นะเป็นไง เป็นไงฮะจะฮีโร่แล้วจะวิ่งอะไรทำอะไรอ๋อฉันหนีนะฉันไม่ได้ทำอะไรฉันหนีโอ้โหเฮ้ยอะไรอ่ะ นั่นตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยเราไปดูก่อนนะคะว่าตัวอะไร อะไรวิ่ง อ่ะอย่ายุ่งกับฉันฉันเป็นหมาจิ้งจอกนางน่ารักอ่ะอย่ายุ่งกับฉันเลยฉันกำลังจะไปหาแม่ไปดูดนมแม่ก่อน โอเคเราก็นี่เลยเราก็มาโชว์พลังต่อเลยนะฮะอ่า ในพลัง ของเราโชว์นี่ต่อยทะลุมิติของเราเป็นยังไงโอ้ เฮ้ยอย่าขวางทางเห็นไหมโอ้รถสีสวยมานี่ถอยไปเดี๋ยวขับเองอ่า เออโอ้ย ถูกชนตายโอ้ ไม่ตายด้วยแฮะเอ้ยเอารถฉันคืนมา อะไร อะไรฉันยกได้จะบอกให้อะไร มาเรามาหวาดเสียวด้วยกันยาฮู โอ้โห ดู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 เรารอยแบบว่า อยู่ในอากาศเป็นยังไง ยาฮู เอ้ยตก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 โอ้ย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 รถตกเอ้ยอือโอ้โห เจอก่อการร้ายรู้สึกว่ารถคันนี้ไม่ไหวแล้วแฮะเอ้ยเราลอยเราลอยชวับ ทรงตัวไม่อยู่เอ้ยอยากตายได้ไงโอ้โหรู้สึกว่าที่นี่ ไม่ค่อยเป็นมิตรกับเราเลยแฮะอ่าเราจะต้องแบบว่าเฮ้ยอยากตายได้ไงไอ้หนูเอ้ยเขาว่าใครไอ้หนูฮะโอ้โห รู้สึกจะเจอก่อการร้ายนะเนี่ยโอ้โหแม่ยอดยาหยีโอ้โซแม่สาวสวยเซ็กซี่มานี่จ้ะออกมาสิจ้ามานี่มาโอ้พี่จะทนุถนอมนี่อ้า ช่วยด้วยคนขโมยรถ เราสุดเราก็ได้รถมาขับแล้วนอนนอนรู้สึกว่ารถของเรานี่ขับแบบพื้นมันดูแบบไม่เท่แฮะเราต้องยกรอยให้แบบว่ารอยอากาศดีอู้สวะโอ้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 ชวบต้องรอยแบบนี้นี่ต้องรอยแบบนี้ถึงจะเรียกว่ารถลอยได้รถหกอู้สวบยาฮู โอ้ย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 รถสปอร์ตชัดโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะไปรับสาวอู้โอ้ยโอ้ยทรงตัวไม่อยู่รู้สึกว่ารถคันนี้ไม่ค่อยมีคุณภาพเลยทรงตัวไม่ค่อยจะอยู่เลยแฮะอ่านอนนะนอนนะนอนรอยอื้อชวับ นี่แบบอย่างนี้อึสนี่ดีนะรถคันนี้แบบว่า มีแบบว่า โอ้ยโอ้โหรอยอือ คุณอากาศ อือหือตกตัวไปอยู่แล้วอือเบรกเอียดโอ้โหรถเรา ไม่เหลือความสวยแหละโอ้ย นอน นอนนอนรู้สึกเราจะต้องแบบว่าขับไปรถไปหายาหยีซะแล้วในเมือง อ่านั่นนอนถอยหน่อยครับถอยหน่อยครับนอนโอ้โห มอเตอร์ไซค์เราอยากจะได้ เราต้องดึงมอเตอร์ไซค์เข้ามานะหาตัวซะหน่อยแล้วแหม รู้สึกว่ารถคันนี้ ไม่มีคุณภาพแล้วโอ้นอนนอนจอดจอดครับจอดครับเอ้ยอย่าไปยุ่งกับฉันโอ้ เราก็ขับซิ่งเลย นอนเบรกเบรกอีด ชนเอา <laughs> ไม่โดน เฮ้ยทำอะไร อือหือนี่เอารถไปแล้ว โอ้โห ดูดมา ดูดไม่ได้ด้วย โอ้โห เราต้องหารถคันใหม่ซะแล้วล่ะ จอดหน่อยครับไม่จอดเจอหมัดพิฆาตนะครับหมัดอะหมัดหมัดนี่โอ้โห โอ้ยพี่เห็นแล้วไงมีผู้หญิงกับเด็กอยู่อะโอ้โห ไอ้นี่รู้สึกโมโหไม่มีรถสปอร์ตมาดิเอารถบรรทุกรถบรรทุก โดดโดดโดดอือหือมานี่มานี่เฮ้ยทำไมรถฉันถอยหลังได้เนี่ยนี่นี่มานะเอียดโอ้ยรถจะ ถอยหลังมาโดนตัวเองโอ้ยเจ็บ โอ้โอ้โห โอ้โหโอ้ยทำยังไงดิมานี่มานี่โอ้ยรถฉันถอยหลังทำยังไงดิเอ้ยอย่ายุ่งกับฉันเลยอ้อ มานี่จ้ะยอดยาหยีจ๋ามานี่ออกมาสิจ๊ะโอ้โห ออกมาสิจ๊ะ จะออกอะไรให้นอนล่ะพี่เป็น Docter Strange นะดูความหล่อเข้าไปมานี่โอ้โห เอ้ย ถูกขโมยรถ อะไรอะไรจะมาทำอะไรโอ้ยช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยเออโอ้โหเรานี่ไม่ค่อยทำร้ายผู้หญิงเลยแฮะโอ้ไม่ใช่ยอดยาหยีเราขอโทษครับ ไปละ เฮ้ยนี่โอ้แม่สาวนมโตโอ้โหใส่ใส่มีอะไรเลยจ๊ะหนุ่มหล่อจ๋าโอ้อยากให้พี่ติดรถไปจ๊ะมานี่จ้ะมานี่จ้ะเออโอ้โห เฮ้ยอยากตายได้ไงเหรอ โอ้โหรู้สึกมีแต่คนโหดร้ายกับเราเราเป็น Docter Strange นะ มาโหดร้ายกับเรานะจอดจอดไม่มีใครจอดเราเลยอ๋อก่อกันไล่นี่หัวรัดมาได้มาได้ เว้ยรู้สึกเอารถไปไหนอะรถนั้นไปไหนรถอะรถหัวล้านไปไหนแล้วอะ เอ้า ไปไหนแล้วอ่านี่แน่โอ้ยพวกเราเจอก่อการร้ายแล้วโอ้โหเราก็ดึงดูดมานะฮะเฮ้ยรถสปอร์ตอุ้ยโอ้โหไปแล้วโอ้โห สีขาว เฮ้ยอยากตายเลยไงโอ้โห พูดไม่ดีหรอครับโอ้ย ซาเล้งอือหือสปอร์ตไปด้วยโอ้โหรถ โอ้โห จอดครับจอดครับโอ้โหมาเป็นคู่เลยเอารถคันสีขาวดีไหม อุ้ยโอ้นั่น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  นั่นโอ้แม่สาวสวยอ้าวทำอะไรฉันเนี่ยโอ้โหขอโทษนะจ๊ะแม่สาวสวยอ่าที่จะไปรับยอดยาหยีของพี่จ้ะอือน้านอนน้านอน รถคันนี้ชวบเหาะเหินอือโอ้โหตลบอบอวน ชาตินี้คงไม่ถึงแน่ๆเลยเอาคันใหม่ดีกว่ารู้สึกว่าไม่ถึง รู้สึกว่าที่นี่น่าจะเป็นอ่าสุสานเครื่องบินนะ ก็จะมีเครื่องบินที่แบบผุพังเต็มไปหมดเลย โอ้โห เครื่องบินเต็มไปหมดเลยแล้วจะมีไหมเนี่ย โอ้เราต้องไปถามคนอื่นแล้วว่ามีแบบว่าเครื่องบินให้เราเช่าหรือเปล่า ขอโทษครับ ขอโทษครับ มีเครื่องบินให้ผมเช่าไหมครับ โอ้โห รู้สึกว่าสูบบุหรี่ไม่ดีนะครับ อยากตายเร็วเหรอครับเฮ้ยแล้วไปยุ่งอะไรกับฉันเล่า ฉันอยากตายมันเกี่ยวอะไรกับแก โอ้โห งั้นผมส่งเคราะห์เลยครับเออค่ะ โอ้โห ไปนู่นเลย เอ้า เอ้า ทำไมอ่ะ เฮ้ย เออตก โอ้โห ดีเลยนะ โอ้ ดีเลย เราชกทีเดียว เหิน เหมือนดีเลยนะคะ เราก็มาดูสภาพก่อน โอ้โห อ๋อ ติดเสาไฟ โอ้โห ดูท่าตายเลย แม่อยากตายเลยสูบบุหรี่ ตายช้าไง เราก็เลยช่วยสงเคราะห์ โอเค เดี๋ยวเราก็ต้องไปหาเครื่องบิน อืมสูบบุหรี่ไม่ดีนะครับ น้องๆ อ่า ก็จะทำให้เราเนี่ยเสียสุขภาพแล้วก็ตายเร็วด้วยนะครับ อ่า ต่อไปเราก็ดูต่อ อุ้ยไม่มีอะไรนะที่นี่ โอเค เราไปหายอดยาหยีดีกว่า รู้สึกว่าเราบินไปก็ได้นะ <laughs> โอเค เราไปในเมืองบ้างดีกว่า โอ้โห รู้สึกเซ็งชะมัดเลย มาช้า โอ้เมียบอกเลิก อื้อหือรู้สึกเซ็งมาช้าเหลือเกิน โอ้โห มัวแต่ทดสอบพลังนี่หงุดหงิด เข้าใจไหมหงุดหงิด ผมหงุดหงิดครับ ผมหงุดหงิด รู้สึกว่าเมียบอกเลิก อื้อหือ นี่ มา เมียบอกเลิกต้องระบายอารมณ์ซะหน่อยแล้ว ตูมนี่ ตูมนี่ เป็นไงโอ้ยก่อการร้ายดื้อนี่ ขอระบายซะหน่อยนี่หืมไม่มีสปอร์ตสักคันหนึ่งเอือกเราตาย เรายกรถมาโดนตัวเองตาย <laughs> โอ้โห อ่ากลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งเมื่อกี้นี้ไม่ได้เปิดโล่เริ่มโอ้โหเสียหลักให้กับตำรวจอืมทีนี้เราจะมาแก้แค้นตำรวจไม่มาเน่มาเน่เออฉันเกี่ยวอะไรด้วยล่ะเนี่ยโอ้โหรถฉันลอยอ่ะเออจริงด้วยอ่ะรถฉันลอย นี่ถล่มลงมาเลยทุ่มนี่ รู้สึกว่าไม่มันแฮะอ่าโอ้โหรู้สึกว่าตำรวจมาอีกแล้วมาได้ตำรวจไม่ยิงฉันหรอแก้แค้นโชะดิมายิงเลยนี่แน่เจ้าทัวระเออ บายบายโอ้โหรู้สึกว่าตำรวจยิงแล้วฮะไม่แน่มานี่อือหือใส่ชุดหรอจ๊ะโอ้โห ยิงพี่แล้วเนาะมาดิ มา ต่อไป ยิงพี่ พี่จะกระหน่ำเลยนะโอ้โหยิงเหรอนี่นะถูกลูกถีบมรณะเป็นยังไงล่ะกระเด็นเลยเอ้ยพวกเราถูกกกันเลย อือหืออือหือเราถูกยิงเราถูกยิงอือหืออือหือ ถูกยิงนี่นะ ไอหัวเน่งมาได้ไอหัวเน่งนี่เออตายเลยอ่ะ โอ้โหมาในมาในยิงพี่เหรอจ้าน้องแหมใส่ชุดเหรอใส่ชุดอ่ะไอ้ยังผมทำตามหน้าที่ครับนี่ดูพลังนี่ไม่ดูไอ้เจ้าหัวเน่งยังไม่ตายอือหือนี่ เดี๋ยวเอารถทุบเลย ยกรถมาทุบหัวไอ้หัวเน่งซะหน่อยเฮ้ยก่อการร้ายอือหือไม่โดนแฮะแหมมานี่ดูดมาดูดมานี่ดูดมานี่อือหือตายถูกไฟฟ้าช็อตโอ้โหมีฮอด้วยอ่าเดี๋ยวเราจะกระโดดแล้วก็ใช้หมัดมรณะของเรานะหมัดนรุมิติฆ่าเลยโอ้โหดู ไหนฮอฮออยู่ไหนโอ้ย มานี่งั้นเราดูดฮอเข้ามาหาตัวเราเลยดีกว่าเฮ้ย ใช้พลังหมัดดิเฮ้ยตามมาแล้วก่อการร้ายตามมาแล้วเราระดมยิงเลยโอ้โห จะยิงฉันเหรอนี่แน่นี่แน่ไหนอะไปไหนแล้วอะ เอาไปไหนแล้วอะฮอฮอหาย โอ้ยเราถูกยิงเราถูกยิงเฮ้ยเราตกอยู่บนนี้ก็เอ้ยรู้สึกเราถูกยิงเอ้ยตก โอ้โหรู้สึกว่าฮออยู่ไหนแล้ว เอ้าฮอไปไหนแล้วนั่นไงโอ้โหงั้นเดี๋ยวเรานะคะจะต้องดูดเข้ามานะเอาให้ตายเลยอือหือสละ Oh no! ฮ่อโอ้โหรู้สึกคนนี่ไหว ทันนะคะสละฮอได้ทันจังหวะพอดีเลยนะอ่าเดี๋ยวเราก็ต้องแบบว่า ลงไปอื้อ โอ้ในที่สุดเราก็ทำลายฮอที่ทำร้ายเราเรียบร้อยแล้วนะคะโอ้โห ตอนนี้เราก็เป็นคนปกติเรียบร้อยแล้วอ่าเฮ้ยฉันอยู่เฉยๆอะมายุ่งอะไรกับฉันล่ะเนี่ย อ่า มานี่นี่แน่หลบซุ่มยิงเหรอจ้านี่เออตายเลยต่อไปมาได้ตายหมดได้ ใช้ลูกซองยิงพี่เหรอไอ้เจ้าหัวเน่งมานี่ มานี่เอ้ยอย่าทำกับผมเลยครับผมแค่ทำตามหน้าที่เท่านั้นเองครับนี่เตะกระเด็นแล้ว <laughs> ลาก่อนโอ้โห รู้สึกว่าเรานี่จะถูกยิง ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะถล่มฮอนะ นี่แน่สละฮอแล้วครับโอ้โห ตายเลย อ่า ต่อไปรู้สึกว่าเราค้างนะ เอ้าค้างซะงั้น โอ้โห